ลอดไปนะคะทุกคน เห็นไหมเนี่ยต้มอะไรคะ2 ชั่วโมงแล้วยังไม่เสร็จเลยค่ะกับข้าวมีแค่2 อย่างนะคะคุณเป็นคนที่ทำกับข้าวช้ามากวิชุออนแก้วเคนสวัสดีค่ะ ลุงเท่งหายไปไหนสวัสดีค่ะ ทักทายสวัสดีค่ะแม่น้อย อามาเที่ยวหาหนูด้วยถ้าอามาแล้วจะไปถูกเปล่าไม่รู้เนี่ย ถ้าไม่มีลูก <laughs> ไม่ต้องมานั่งเฉยๆเดี๋ยวเจอความคิดเห็นใหม่ พ่ออยู่บ้านไก่ด้วยนะ เป็นเพื่อนอาไก่ด้วย ชื่อลูกสาวเขาชื่อแตงโมแดดร้อนหน่อยนะ อันนี้เรามาเก็บ ต้นหอมค่ะทุกคนเดี๋ยวจะให้ดูนั่งไม่ได้เลยนี่ให้ดูแปลงผักของครูถามค่ะ แล้วอาก็ได้สอนอนุบาลนะคะ สอนอยู่ปีหนึ่งปีกว่า เป็นต้องอยู่เฝ้าเพื่อนนานนะคะเป็นการเปิดค่ามองเห็นแม่น้อยก็เปิดค่าการมองเห็นด้วย อาจจะเข้าไปในกลุ่มครูแล้วไปเจอเพื่อนเพื่อนก็ตามไป เดี๋ยวคอมเมนต์คุณไม่เลื่อนนะคะคอมเมนต์ไม่เลื่อน มันหยุดอยู่ทุกคนความสุขค่ะเหมือนครูทำกับข้าวค่ะ2 ชั่วโมงแล้ว เหมือนครูทำกับข้าวค่ะค่ะใช่ค่ะ ต้มยำเขาเรียกว่าอะไรนะต้มยำขาหมูย่างค่ะ ต้มยำขาหมูย่างฮารี หลานกำลังทำอะไรอยู่อ่ะ หลานกำลังทำอะไรอยู่คะ ว่างที่สุดแล้วนะคะ ว่างที่สุดใช้เวลาทำกับข้าวไปค่ะ ก็ดูเวลาแล้ว ทำกับดูตาแวะแวะเวียนเวียน Hello how are you เพลงนี้เคยร้องให้เด็กฟังตอนเป็นครูค่ะ แต่ก็เด็กที่ยะลาพูดภาษายาวีด้วยค่ะโอ้ยสนุกสนานมากแปลกันไปสิคะ ข้าวค่ะทุกคน นะคะก็เดินไปเรื่อย ลองเปลี่ยนสไตล์บ้าง ลองเปลี่ยนสไตล์ไลฟ์สดกูร้องต่อไม่ได้เมื่อเจอกันเราทักกันสวัสดีสวัสดีครับสวัสดีค่ะ แล้วก็ลูกชิ้นหมูภาษาใต้บอกว่าแล้งหวา ลูกชิ้นหมู เขาบอกอ๋อก็เลยจำได้บอกลูกของพี่นีไง แล้วก็ตามด้วยต้มจืดให้แม่นะคะซึ่งไม่เผ็ดค่ะ ทำกับข้าว เราก็จะถามเด็กใช่ไหมคะ ที่เข้าใหม่นะคะ ว่าชื่ออะไรเด็กก็บอก ลุงเท่งหายไปไหนสวัสดีค่ะ ทักทายสวัสดีค่ะแม่น้อยเดี๋ยวต้องทักก่อนพี่พงศักดิ์ไปหรือยัง มาแล้วไปแล้วอย่าลืมทักทายสวัสดีนะคะต่างคนต่างได้ น่ากินนะพี่นางอ่ะรู้จักด้วยเหรอ แช่ช่องฟรีซไว้นะคะแล้วก็ จ้าน้องบุ๋มขอขึ้นอ๋อได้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 โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกัน เดี๋ยวเรา เนี่ยดวงจริงเลยหนูว่างค่ะ พูดถึงเรื่องนู้นต่อนะหลานอาลีเนาะ เนี่ยเราก็ต้มจืดแล้วอาก็ใช้ไฟ อาส้มคอนโดจะเสร็จแล้วนะ น้องจันหอมไปหรือยังเอ่ยไปเจอกันในไลฟ์น้องบุ๋มนะคะ ตอนนี้อยู่กับหลานอาลีก่อน เราก็เมาส์มอยไปเรื่อยนะตามภาษาอาหลาน ยอดยินดีด้วยนะคะใช่วันนี้เขา น่าจะไปเก็บเห็ดหรือเปล่าหรือไม่ก็อาจจะโลก คลิปศิลปะวัฒนธรรมคือของเธอมีทุกคลิปค่ะ แล้วคอนเทนต์ในหนึ่งคอนเทนต์กินลูกชิ้น ใส่หมูสับใส่ลูกชิ้น ใส่เห็ดเดี๋ยวไปไหนแล้วภาษาญี่ปุ่นอะไรจิมิจิมิอะไร ใส่เห็ดสีขาวไปนะคะ เดี๋ยวต้องทักก่อนพี่พงศักดิ์ไปหรือยัง มาแล้วไปแล้วอย่าลืมทักทายสวัสดีนะคะต่างคนต่างได้น่ากินนะแกจะย้ำแต่พอกูบอกแม่ไปถอนหญ้าแกก็จะบอกว่าแม่ไม่ไปถอนแม่ไม่มีเวลา <laughs> กูก็เลยต้อง น่าจะเป็นขมิ้นอันเนี้ย ดอกไม้สามีปลูกไว้ให้ทำคอนเทนต์ <laughs> อันนี้ก็เป็นต้นหอมเดี๋ยวเราจะ พูดเขาเชื่อ ถ้าสมมติครูบอกว่าแม่อย่าไปถอนหญ้าตรงนั้นนะพอครูหันหลังปุ๊บแม่ก็จะไปถอนเลย ครูแม่ชิเมจิ <laughs> ต้มจืดเช่าเต้าหู้อ่อนใส่เห็ดชิเมจินะคะ วันนี้เราต้องมีความสุขนะคะ ขาวมากๆใครจะเอาแคปรูปไว้เป็นที่ระลึกก็ได้นะคะ โอ้ กินข้าวไม่ค่อยได้ค่ะใช่ค่ะเราก็ต้องทำกับข้าว เขาบอกว่าถ้าลูกทำ ร้อนที่สุดในโลก ถ้าน้องใจเพชรมีงานทำนะ ก็ ค่ะ นะคะครูสับไม่นานหรอก เนอ กล้าแสดงออกค่ะ เหมือนตอนแรกค่ะสวัสดีคนที่เข้ามาใหม่นะคะหลานอาลีเต้าหู้อ่อน แล้วก็ ใส่เห็ดเดี๋ยวชื่อ ให้กัน นี่เห็นไหมคะ มินิพริกค่ะ เมื่อกี้ไม่ต้องไปซื้อที่ตลาดเรา ก็ happy นะ ก็ happy ดี กับแม่นะคะดื้อยังไงกับแม่นะคะพอเราโตอะ เราแก่แม่เราแก่เหมือนกันทุกอย่างเลย ถ้าไม่มีลูกไปนะ ถ้าไม่มีลูกพาไปนะไปไม่ถูก เป็นเพื่อนครูทบทวนความจำแล้วค่ะ ใช่พอเปิดเทอมใหม่ๆใช่ไหมเราก็ นะคะ ทำไว้ตอนเที่ยงค่ะเป็นคนที่ทำกับข้าวช้า คนหนึ่งก็ทำมาแป๊บเดียวครูเนี่ยทำเหรอคะอยู่กับใครดีนะที่อาเปียกไม่แวะไป ถ้าไปคงไม่เจอใครอ่ะ นะคะ ทำไว้ตอนเที่ยงค่ะเป็นคนที่ทำกับข้าวช้า คนหนึ่งก็ทำมาแป๊บเดียวครูเนี่ยทำ รอให้อาเปียกพาไปด้วย ไม่แน่นะเดี๋ยวอาเปียกพาไปถูกมีดมาตัดใหม่ ต้นมันจะช้ำเอา3ดีกว่า2มันน้อยไป เสียดายเก็บแล้วก็ คลองมันก็เสียหาย คลองมันก็เสียหายใช่ไหมคะ ถามพี่พงศักดิ์ต่อน้องวาวาน่ารักมากเลย วาวาเนาะถ้าจำไม่ผิด พัฒนาการดีมากเลยค่ะสวัสดีค่ะน้องจันหอมนามโสภาจ้าวันนี้ครูมาไลฟ์เปิดค่าการมองเห็นแล้วก็ทำกับข้าวไปด้วยค่ะ ทำกับข้าวค่ะต้ม จืดให้คุณแม่ ต้องเรียกคุณเสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ แล้วแม่นะ อุตส่าห์มาเฝ้าย่าเลียนเราก็ได้แล้วหนึ่งคอมเมนต์หนึ่งคำตอบ นะคะ เราไม่จำเป็นต้องอยู่ ช่วงนี้ไม่ได้เข้าไปคอมเมนต์เพื่อสักเท่าไหร่นะคะ แม่น้อยบัวผัน เดี๋ยวทันนะคะย่าเลี่ยนก็คือ แม่ของอาเปียกค่ะ มาเฝ้าอยู่หลายวันเลยนะ แล้วก็ กูจำไม่ได้ ชื่อยายสังค่ะ อ๋อแบบนี้ชื่อ เป็นยังไงบ้างคะยายสังชื่อยายสังแน่แต่ดูกูโปรไฟล์แล้วน่าจะไม่อายุไม่มากนะทำกับข้าวน่ากินทั้งสองอย่างเลยใช่ค่ะ ใช่ค่ะช่วงนี้ยายเขาปุ๊ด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 นะคะเดี๋ยวจะลองชิมดูซิว่า เนี่ยเถียงนาน้อยกูก็จะรกมาก ได้ผักแล้ว สวัสดีค่ะยายสัง